แชร์วิธีจัดระเบียบงานสำหรับคนที่ใช้ Canva ในการทำงาน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Beerr To Share ช่องที่จะมาแชร์เคล็ดลับความรู้เกี่ยวกับการงานรวมถึงการพัฒนาตัวเองนะคะ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาแชร์เคล็ดลับของตัวเราเองในการจัดระเบียบงานใน Canva ซึ่งถ้าเกิดใครใช้ Canva เนี่ยก็อาจจะคุ้นเคยในระดับหนึ่งเนาะ Canva เขาก็จะมีฟังก์ชันในการทำ brand kit หรือว่าเป็นโฟลเดอร์ให้เราจัดเก็บงานนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์กัน เราอาจจะบอกไว้ก่อนว่าอาจจะเหมาะกับผู้ที่ใช้ Canva Pro เท่านั้นนะคะ เพราะว่าผู้ที่ใช้ Canva ฟรีเนี่ยก็อาจจะมีข้อจำกัดหลายอย่างเนาะ แต่ใครที่ใช้ฟรีอยู่ก็สามารถดูไว้เป็นแนวทางได้นะคะ เผื่อว่าในอนาคตเนี่ยจะไปใช้งาน Canva Pro หรือว่าซื้อ Canva Pro เนี่ยก็สามารถดูไว้ได้เช่นกันนะคะ และถ้าเกิดใครพร้อมแล้วไปเปิดโปรแกรม Canva แล้วไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
และสำหรับใครนะคะที่เข้ามาในหน้า Canva แล้วเนาะเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งอันนี้อัปเดตล่าสุดก็คือเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสาม นะคะ ก็คือหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตรงซ้ายมือตรงนี้เนาะเขาก็จะมี Project มี Template มี Brand มี Apps แล้วก็ใครที่เป็น Creator เขาก็จะมี Creator Hub ตรงนี้นะคะ สิ่งที่เราจะมาพูดถึงหลักๆนะคะ วันนี้ก็คือเป็น Project นะคะกับแบรนด์ ทุกคนจะเห็นว่าแบรนด์เนี่ยเห็นไหมเขาจะใส่มงกุฎก็แสดงว่าคนที่ใช้ฟรีเนี่ยก็อาจจะใช้ฟังก์ชันนี้ไม่ได้ แต่โปรเจกต์ก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ อันนี้ก็คือหน้า Canva ของเราเองนะคะ ซึ่งพอเข้ามาเนี่ยมันก็จะมี Recent Design นะคะ Recent Design ก็คือดีไซน์ล่าสุดที่เรามีเนาะที่ที่เราเปิดดูหรือว่าที่เรา edit เนาะอันนี้ก็จะเป็นงานของเรา ซึ่งมันจะเรียงมั่วซั่วไปแบบนี้เนาะ อันนี้เราไม่สามารถจัดการอะไรได้นะคะ แต่ทุกคนจะเห็นว่างานของเราเนี่ยเห็นไหมคะ มันก็จะมีแท็กตรงนี้อยู่นะคะ ซึ่งแท็กตรงนี้มันคือ project หรือว่าโฟลเดอร์ของเรานั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะชื่อต่างกันเนาะ สมมติว่าลูกค้า The Fun Room ก็จะเป็นอยู่ในโฟลเดอร์ The Fun Room นะคะ Merry Day ก็อยู่ใน Merry Day สมมุติว่าเรากด artwork นี้เนาะ แล้วเขาบอกว่าเออมันแท็กมาจากโปรเจกต์นี้นะคะ พอเราคลิกเข้าไปปุ๊บ มันก็จะลิงก์เข้ามาในโฟลเดอร์ของ The Fun Room นะคะ อันนี้ก็คือโปรเจกต์หรือว่าโฟลเดอร์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ทุกครั้งที่เรามีงานมานะคะ เราก็จะทำแบ่งเป็นโฟลเดอร์เลยนะคะ มาที่โปรเจกต์นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากสร้างโฟลเดอร์ใหม่ก็มาตรงนี้เลยนะคะ add new เห็นไหมคะ เขาก็จะมีโฟลเดอร์เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราขอเป็น test ละกันนะคะ แล้วเราสามารถแชร์กับทีมได้ด้วยนะคะ ก็คือดึงคนเข้ามาได้เนาะ แล้วก็ continue นะคะ อันนี้เราก็จะได้โฟลเดอร์ใหม่มานะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้าเกิดมาตรงนี้เนาะ มันก็จะมี all folder แล้วก็มีโฟลเดอร์ แล้วก็มี design เข้ามาโฟลเดอร์ตรงนี้เนาะ อันนี้ทุกคนจะเห็นไหมคะ test ที่เราเปิดขึ้นมาเมื่อกี้เนาะ ก็จะเป็นโฟลเดอร์หรือว่าเป็นชื่อแบรนด์ของเรา หรือโฟลเดอร์อะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการจะเก็บดีไซน์หรือว่าเก็บภาพอะไรเนี่ยไว้ในโฟลเดอร์นี้โฟลเดอร์เดียวนะคะ ซึ่งทุกคนจะเห็นว่าเนี่ยเรามีหลายโฟลเดอร์เลยนะคะ นี่มีเป็น สิบ สิบโฟลเดอร์นะคะของงานลูกค้าแต่ละเจ้านะคะ ซึ่งพอเรากด test มานะคะ มันก็จะมาเข้าสู่ตรงนี้เนาะ เราสามารถอัปโหลดภาพเข้ามาในนี้ได้นะคะ ก็คือภาพที่เกี่ยวกับโฟลเดอร์เนี้ย เกี่ยวกับงานของเรา หรือว่าจะ create design ขึ้นมามันก็จะเข้ามาอยู่ในโฟลเดอร์นี้ทั้งหมดนะคะ จุดสังเกตนะคะ จุดสังเกตเนาะ ถ้าเกิดมันมีโฟลเดอร์นะคะ ถ้าทุกคนมาดูตรง Recent Design หรือว่าเจอดีไซน์ที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย มันจะมีแท็กตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือโฟลเดอร์ของเรา แต่ถ้าอันไหนที่ไม่มีโฟลเดอร์อย่างเช่นอันนี้เห็นไหมคะ เขาก็จะไม่มีแท็กตรงนี้ อันนี้ก็จะไม่มีแท็ก อันนี้ก็จะไม่มีแท็ก เห็นไหมคะ แต่ว่าทุกอันเนี่ยจะมีแท็กเนาะ ก็คือแท็กโฟลเดอร์ คลิกเข้าไปปุ๊บก็จะเข้าไปสู่โฟลเดอร์นั้นนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการแยกงานของเรานั่นเองนะคะ แล้วพอเราสร้างดีไซน์อะไรเสร็จเนี่ย เราก็สามารถ add เข้าไปในโฟลเดอร์ได้อะมาสมมติ อันนี้ดีไซน์นี้ยังไม่มีโฟลเดอร์เนาะ ถ้าเกิดเราอยาก add ดีไซน์เนี่ยเข้าไปในโฟลเดอร์ test ของเราเมื่อกี้เนาะ เราก็มากดที่แชร์นะคะ จากนั้นเนาะก็มา more ตรงนี้นะคะ แล้วก็จากนั้นก็ save to folder นะคะตึ๊บ แล้วเขาก็จะขึ้นโฟลเดอร์มาให้เราเลือกนี่ เราก็จะเลือกโฟลเดอร์ test เมื่อกี้เนาะ เราดึงภาพเนี้ยเข้ามาในโฟลเดอร์ test ของเราแล้ว ดีไซน์เนี้ยก็จะมาอยู่ในโฟลเดอร์ test ของเรา แล้วพอเราออกมาดูนะคะ ดีไซน์เมื่อกี้นะคะ ตอนแรกมันยังไม่มีแท็กใช่ไหมเห็นไหมตอนนี้พอมันอยู่ในโฟลเดอร์มันก็จะมีแท็กแล้วนะคะ ซึ่งเราสามารถคลิกเข้าไปใน test ก็สามารถเข้าไปอยู่ในโฟลเดอร์ของ test ได้เลยในงานโปรเจกต์นั้นๆได้เลยนะคะ มันจะคล้ายๆกับ desktop คอมของเราที่มีโฟลเดอร์แต่ละโฟลเดอร์ อย่างเช่นอันนี้เป็น desktop ของเรานะคะ นี่ทุกคนจะเห็นโฟลเดอร์ตรงนี้นะคะ ก็คล้ายๆกันใน Canva ก็จะเป็นโฟลเดอร์นั่นเองนะคะ อันนี้ถ้าเกิดใครสงสัยเกี่ยวกับโฟลเดอร์หรือว่าโปรเจกต์เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามไปได้ แต่หลักๆก็คือการแยกโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์นั่นแหละ ให้มันมีภาพหรือว่ามีดีไซน์ที่อยู่ในโปรเจกต์นั้นโปรเจกต์เดียวนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือการแยกงานโปรเจกต์เสร็จแล้วเนาะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวไป brand kit กัน ซึ่ง brand kit เนี่ยมันสามารถสร้างได้หลายแบรนด์นะคะ ซึ่ง brand kit เนี่ยเขาทำมาไว้เพื่อให้เราเนี่ยสร้าง brand kit ขึ้นมานะคะ อย่างเช่น add new เนาะ อ่ะเป็น test เมื่อกี้นะคะ create อันนี้เราสามารถอัปโหลดโลโก้มาได้นะคะ โลโก้สามารถเป็นได้ทั้งไฟล์ พี เอ็น จี แต่จะไม่สามารถเปลี่ยนสีได้ แล้วก็เป็นมีไฟล์ เอส วี จี อันนี้สามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ จะคล้ายๆไฟล์เวกเตอร์เนาะ color เราสามารถ add color ได้ว่าเราจะเอา color กี่ color นะคะ branding ของเราเนาะ ถ้าใครมี branding ฟอนต์ก็เหมือนกัน เราสามารถสร้างฟอนต์แบบ title subtitle หรือว่า heading subheading นะคะ หรือว่าสามารถอัปโหลดฟอนต์ขึ้นมาได้เลยนะ พอเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็น branding อันใหม่ของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดู brand kit เมื่อกี้นะคะ อ่ะ เห็นไหม test ที่เราใส่มาเมื่อกี้นะคะ ถ้าเกิดใครมี branding หลาย branding เนี่ย ก็สามารถนี่นะคะ add new แล้วก็สร้างได้เลยนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราขอเปิด Beerr to Share ให้ดูแล้วกัน อันนี้ก็คือเป็นโลโก้ของเรานะคะ นี่มันจะเป็นไฟล์ พี เอ็น จี เห็นไหม อันนี้จะเปลี่ยนสีไม่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดทุกคนมาดู Merry Day Nail Care เนาะ อันนี้เห็นไหมจะเป็น เอส วี จี อันนี้จะสามารถเปลี่ยนสีดอกไม้เปลี่ยนสีโลโก้ได้นะคะ อันนี้ก็เป็น palette สีของเรานะคะ แล้วก็ฟอนต์เห็นไหมคะ เราก็จะมีแบบใส่ฟอนต์ไว้เลยว่าถ้าเป็น headline เนี่ยจะใช้ฟอนต์นี้นะ แต่ว่าถ้าเป็น body เป็น paragraph เนี่ยเราจะใช้ฟอนต์นี้นะ ซึ่งมันจะง่ายต่อการดีไซน์นะคะ ซึ่งเวลาดีไซน์เนาะ สมมติว่าเราเข้ามาในดีไซน์นี้ใช่ไหม แล้วเรากดที่แบรนด์ตรงนี้นะคะ พอกดที่แบรนด์ตรงนี้เขาก็จะมีให้เลือกนะคะ ว่าเราจะเลือกแบรนด์อันไหน สมมติว่าถ้าถ้าเราเลือกอันนี้เนาะ เดี๋ยวเราเลือกเป็น Merry Day แล้วกันนะคะ นี่เขาก็จะมี palette สีมาให้ แล้วก็เห็นไหมคะ โลโก้ อันนี้มันก็จะเปลี่ยนสีได้ตรงนี้เลยนะคะ โลโก้สามารถเปลี่ยนเป็นสีเขียวสะท้อนแสงแบบนี้ได้เลยเห็นไหมคะ แล้วก็พอเราอยากแบบเหมือนเปลี่ยนสีอะไรเงี้ยเออเราก็สามารถใช้สีตรงนี้ได้เลยนะคะเขาก็จะแบบมีสี palette มาให้เรานะคะ เวลาเราคลิกเลือกตรงนี้เห็นไหมคะแบรนด์มันก็จะมาขึ้นสีตรงนี้เนาะเราก็จะได้ไม่ไปเสียเวลาหาโค้ดสีอะไรของเรา แล้วก็รวมถึงฟอนต์นะคะนี่ฟอนต์เขาก็จะแบบมีมาให้เราเลยว่าเราจะใช้ฟอนต์นี้เราไม่ต้องแบบไปเปลี่ยนชื่อฟอนต์เป็นฟอนต์เดิมอีกอันนี้ก็คือง่ายต่อการใช้นะคะ รวมถึงสามารถใส่ไอคอนใส่รูปภาพใส่กราฟิกที่เกี่ยวกับแบรนด์ของเราได้เลยเนาะซึ่งเราสามารถนำมาใช้ได้เลยอันนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญสามารถทำได้หลายแบรนด์เนาะอันนี้เหมาะสำหรับใครที่รับทำ branding รับทำคอนเทนต์หรือว่ามีลูกค้าหลาย ๆ เจ้าเนี่ย อันนี้ก็เหมาะมากทีเดียวนะคะ
และนี่ก็คือทั้งหมดของการจัดระเบียบงานใน Canva เนาะสำหรับใครที่ใช้ Canva ในการทำงานนะ ก็สามารถดูแล้วก็เอาไป apply ในงานของตัวเองได้นะคะ ซึ่งหลักๆแล้วมันก็จะสามารถแบ่งเป็นโฟลเดอร์เนาะอันนี้เราคิดว่าเออง่ายเลยทีเดียวโฟลเดอร์หรือว่าโปรเจกต์นั่นเองนะคะ เราไม่ต้องเอาโปรเจกต์มารวมกันเนาะเวลาเราทำงานเราสามารถกดเข้าไปที่โฟลเดอร์ของโปรเจกต์นั้นแล้วก็ทำได้เลย รวมถึง brand kit นะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นมันสะดวกมากๆนะคะ เราแค่เลือก brand kit ของเรานะคะ เราก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องแบบโค้ดสีอะไรนะคะ เขาก็จะเซฟไว้ให้หมดเลย รวมถึงการใช้ฟอนต์โลโก้อะไรต่างๆด้วยนะคะ อันนี้เราถือว่าครบจบในแอปพลิเคชันเดียวเนาะ ถ้าเกิดใครยังลังเลว่าจะซื้อโปรอยู่เวอร์ชันโปรสามารถทำแบบนี้ได้นะคะ ส่วนเวอร์ชันฟรีก็อาจจะสามารถแค่แบ่งโฟลเดอร์ได้เนาะ แต่เราคิดว่าเออ อันนี้ก็เป็นการ manage งานอย่างหนึ่งของเราเหมือนกัน จริง ๆ มันก็จะมีหลากหลายเลเวลมากเลยนะคะ มันสามารถตั้งเวลาโพสต์เพื่อลิงก์กับโซเชียลมีเดียกับ Canva ของเราได้ด้วยเนาะ แต่อันนั้นเดี๋ยวเราทำคลิปแยกดีกว่านะคะ ถ้าเกิดใครยังสงสัยเรื่องไหนหรือว่าอยากแนะนำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะมีประโยชน์นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊าย